สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องนะครับ FC ช่องลูกข้าวเหนียวเสี่ยวอีสานทุกท่านครับพี่น้อง สำหรับวันนี้นะครับผมเองบาวาที่พาพี่พาน้องเฮามาหาเบิงงัวงามช่วงวันหยุดครับพี่น้องผู้กำลังหางัวดีพันธุกรรมดีบ่อยากไปไกลอยู่ในเขตอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นครับพี่น้องหรือใกล้เคียงพี่น้องผ่านไปผ่านมาช่วงวันหยุดนะครับผมก็อยากจะเชิญชวนพี่น้องมารับชมน้ำกันนะครับมื้อนี้นะครับผมมาอยู่ที่คอกของพี่อนันต์นะครับอนันต์ฟาร์ม อำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นครับพี่น้องมื้อนี้เดี๋ยวเรื่องเล่าสิเป็นจังไดพูดคุยทักทายกับพี่อนันต์เพิ่นจังน้อยนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
มื้อนี้มีแต่ของดีมาให้พี่น้องชมนะครับพี่นันเนาะ
ครับผม
เอามีจักโตครับพี่มื้อนี้ทั้งเบิด
มันนี้มี7ตัวครับ มีงัวสาวอยู่5ตัวครับงัวทองอยู่2ตัวครับผม
ครับผมเอานะครับมื้อนี้ก็ท้องตัวใดแน่ในท้องบัดนี้
ในท้องมีท้องวิโก้แยกเพศกับ KFC เก่าแยกเพศครับผม
ครับผมเอาไผหา พันธุกรรม KFC เก่าแล้วพี่น้องเห็นแต่โตพอเพิ่นเข้ามาในเมืองไทยตอนนี้มีโตติดทองแล้วนะครับผมไผอยากได้ไปรุ่นเอาเจ้า KFC เก่าถือว่าเป็นสาย นะครับโครงสร้างงัวบรามันนะครับผมที่นำเข้ามาเมืองไทยอีกตัวหนึ่งที่น่าประทับใจนะครับในงานสกลนครเอาไปโชว์แล้วนะครับได้เห็นตัวจริงแล้วมื้อนี้นะครับไล่จากราคา นะครับแบบประหยัดไปก่อนนะพี่นั่นเนาะ
ครับผมครับผม
นะครับถือว่าเป็นแม่สาวเกรดสวยงามนะครับแต่ว่าราคาผมบอกเลยว่าราคาถือว่าติดดินเลยนะครับแต่ว่าคุณภาพนี่สูงเลยครับพี่น้องนะครับเอามาเบิ่งแม่ที่แรกก่อนนะพี่นั่นเนาะ
ครับผม
นะครับเอาแม่แรกนี่เป็นแม่สาว
แม่สาวครับแม่สาวลูก KF31 ครับอายุ 14 เดือนครับผม
ลูกสาว KF31 อายุ14 เดือน
สูง135ครับผม
ครับผมเอานะครับ ใบหลอดครบเนาะพี่นั่นเนาะ
ใบหลอดครบครับผมเป็นว่า F1 ล้อใบนะครับผม
ตัวนี้ส่งจดแล้วเนาะพี่นั่นเนาะ
ส่งจนแล้วครับผม
อันนี้แบรนด์ของพี่นั่นเองด้วยครับพี่น้อง
ครับ
KAO นะครับเบอร์ 17 F1 ลูกสาว KF31 เนาะพี่เนาะ
ครับผมลูกสาว KF31 ครับ
เอาประกันส่วนสูงให้พี่น้อง500เท่าไหร่ก็ครับ
135บวกครับผม
135บวกครับพี่น้องเอาตัวนี้135บวกได้เฮ็ดเขาครับหรือหลวนธรรมชาติ
ล้นธรรมชาติครับตัวนี้ครับ
เอาตัวนี้พันธุกรรมหัวโล้นธรรมชาติบ่ได้ขุดเขาด้วยครับพี่น้องนะครับ บ่ได้เฮ็ดเขานะครับตัวนี้ เอาท้องนานะครับผมเป็นแม่สาวพี่น้องหางัวโพนะครับเอางัว หัวโล้นธรรมชาติมาเสริมเข้าไปอีกผมว่าลูกออกมา บ่ได้เฮ็ดเขาครับพี่น้องแล้วก็โค่นเขากับสิบ่มีพร้อมนะครับสำหรับผู้ชอบพันธุกรรมหัวโล้นธรรมชาติแม่มีทุนเรื่องโล้นธรรมชาติใส่พอที่เป็นหัวโล้นธรรมชาตินะครับพอนอกน้ำเขาตัวนี้มีหลายโตนะครับผมแบ่งพี่แบ่งน้องเข้าบอกราคาสุฟังนะพี่นั่นบานี้แม่แรก
เปิดไว้ 55,000ครับผม
55,000 ราคาห้องต่อรองได้ด้วยครับพี่น้อง นะครับใหญ่เง่าเหรอครับตัวนี้นะครับเรื่องโครงสร้างนี่เส้นหลังเง่าดีนะครับเส้นหลังตรงหนอกตั้งหลังตรง เชื่องดีทุกตัวนะพี่นั่นเนาะ
ครับผม
เอาเชื่องดีทุกโตลูกสาว KF31 F1 55,000 ต่อรองได้เนาะ
5,000 บาท ครับผม
เอาราคานี่ต่อรองได้
แล้วก็ส่งฟรีทั่วภาคอีสานครับผม
ทั่วภาคอีสานพี่น้องบ่ต้องกังวลเรื่องการขนส่งหลายท่านว่าโอ้ยชอบงัวมักงัวน้ำเพิ่นแล้วเพิ่นสิมาส่งอยู่คอกบ่นอบ้านคือส่งไกลกันแท้บ่ต้องกังวลโทรมาพูดคุยนะครับผมเอานะครับมาจำมางัวหอดนาคอกแบบ VIP แน่นอนครับพี่น้องนะครับโทรมาหาพี่นั่นเบอร์ใดก็ครับ
0615389990ครับผม
เอาโทรมาเบอร์นี้นะครับพี่น้องนะครับผม add ไลน์กับเบอร์นี้เนาะพี่นั่นเนาะ
ID ไลน์ครับผม ID ไลน์กับ0615389990ด้วยกันครับผม
ID ไลน์กับเบอร์นี้ ครับผม Facebook ของพี่นั่นไหนครับบัดนี้
Facebook อนันต์ฟาร์มครับผม
เอานะครับผมเอาคันผ่านมาทางขอนแก่นอยากเขามาเยี่ยมชมฟาร์มพี่อนันต์นี่นะครับมาบ้านได้ครับปักหมุด
บ้านสงเปือยตำบลเมืองเนียมอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นครับผม
เอานะครับผมอันนี้ก็รายละเอียดการติดต่อช่องทางเลยครับพี่น้องเอาแม่แรกผ่านไปนะครับต่อไปเบิ้งแม่ที่2ครับพี่น้องแม่ที่2นี่ลูกสาวพอไดครับ
ลูกสาวซีว่า096ครับผม
ลูกสาว CY096 ไผชอบพันธุกรรม CY096 นะครับผมกับทักทายพี่อนันต์มาได้นะครับอันนี้สดๆนี่คือเพิ่งนะครับเดินเกี้ยวใหม่เมื่อกี้ครับพี่น้อง
แม่นครับ
นะครับตลอดนะครับนิดนึงครับพี่น้องนะครับ นะครับเมื่อกี้ก็เดินเกี้ยวใหม่มากก่อนมาโยงนะครับ จักเดือนแล้วอายุเพิ่น
ตัวนี้อายุปีหนึ่งพอดีครับผม
1 ปีพอดีเนาะ
ครับผม
นะครับ 1 ปีพอดีส่วนสูงวัดได้ละร้อยเท่าไหร่ครับ
132ครับผม
132ลูกสาว CY096 นะครับ
ครับผม096 ครับ
เอานะครับ ตัวนี้เอกลักษณ์ของ CY096 นะครับผมถ้าสังเกตง่ายๆนะครับผมช่วงชีดนะครับนี่สไตล์ CY096 ชีดที่ออกส่งนี่กันซะส่วนหลายครับส่วนมากนะครับแล้วก็หูสั่นด้วยครับพี่น้องนะครับส่วนมากบ้านเฮาที่มักเอามาใส่ลูกกระทบปรับให้หูสั่นขึ้นแล้วก็เรื่อง พี่น้องจะเห็นต่างข้อเนาะต่างข้อหลายๆนะครับลำๆนะครับกับสไตล์นี่นะครับ
แม่นครับผม
CY096 ดอกตั้งหลังตรงลำตัวยาวครับพี่น้องสาวหน่อยตัวนี้หลายไปไหนครับมองเปิดไว้ที่นี่พี่อันนั้น
ตัวนี้ก็เปิด55,000ครับผม
ราคาสำคัญกับตัวแรกเนาะ
แม่นครับผม
ยกคู่กันเลยได้อพี่น้อง
ครับ
นะครับเผลอๆถือเงินแสนมาหนึ่งง้อสองตัวเป็นแม่บอกแม่พันธุ์อยู่ขอกอยู่ฟาร์มพันธุกรรมลูกผสมนะครับตัวนี้ก็ F1 ทรงจดเรียบร้อยล่อใบนะครับล่อใบเพชรกลับมานะครับกับประมาณเดือนกว่าถึง2 เดือนเนาะพี่นั่นเนาะ
ครับผม
เดือนกว่าถึง2 เดือนครับพี่น้องนะครับเอาให้เพิ่นเบียงทางผลมาจากพี่นั่นนะครับเบิ้งอีกสีกหนึ่งนะครับผม
ไปลูกไป ตั้งผุดเร็วไปตั้งผุด
นะครับเบิ้งอีกสีกหนึ่งครับพี่น้องนะครับเอาให้เบิ้งเทียบกัน2ตัวครับพี่น้องอันนั้นก็ราคาตัวแรก55,000ตัว2กับ55,000ยกคู่ไปก็ได้ครับส่วนสูงกะพอๆกันนะครับเอาตัวต่อไปเป็น F2 นะครับตัวต่อไป F2
ครับผม
เอาตัวนี้ ลูกพ่อได้ครับ F2
ลูกซีไว้096คือกันครับผมตัวนี้
ลูก CY096 นะครับตัวนี้ก็ส่งจดเรียบร้อยเนาะ
มีใบแล้วครับผม
เอาได้ใบมาแล้วนะครับมีใบเพดิกรีนะครับนี่ครับเอกสารพี่นั่นอยู่ครบนะครับพี่น้อง
แม่นครับมีใบเรียบร้อยครับมีใบครับนี่ครับ มีใบเรียบร้อยครับ
เดี๋ยวผมให้เบิ่งตัวอย่างนะครับ
เดี๋ยวครับแป๊บหนึ่งั
ต วที่มีใบนี่คือบ่ได้บอกตัวหรอกพี่น้องนะครับเอกสารนี่ครบทุกตัวนะครับตัวนี้
นี่ครับมีใบ
จักเดือนครับอายุ
ตัวนี้อายุ13 เดือนครับ13ที่เขา 14 เดือนครับผม
13 เดือน เอานะครับ อันนี้ก็ลูก CY096 เนาะ
ครับผม
อันนี้ลูกสาว CY096 ด้วยครับพี่น้อง ตัว H นะครับผมอยู่ในวงกลมนี่แหละพี่น้องนะครับตรงตามใบชัดเจนนะครับใบเพชรสวมไม่ได้หรอกพี่น้องนะครับ เอานับอายุกับอายุจักเดือนก็ครับ
13จะเข้า14 เดือนครับผม
13 จะเข้า14 เดือนนะครับเห็นชีตบ่ครับพี่น้องที่ผมบอกว่าชีต CY096 นะครับกะส่วนมากครับจะเป็นทรงจังสี่แล้วก็เรื่องความลึกของลำโตไปยัง CY ถึงเป็นพ่อพันธุ์ที่ได้รับความนิยมมาปรับนะครับลูกผสมบ้านเฮา นะครับก็ถือว่าความสำเร็จเป็นโตการันตีนะครับพี่น้องเสียตูเพิ่น นะครับ บอกว่า CY096 นี่คือตำนานนะครับงัวลูกผสมที่ได้นำเชื่อพ่อเลือดร้อยเราให้ตอบโจทย์ออกมานะครับหลายท่านก็นำหาพันธุกรรมนี่แม่ที่ 3 นี่ก็คือกันครับพี่น้อง CY096 F2 ครับลูกออกมาเป็น F3 ด้วยครับพี่น้องถ้าเอาพี่น้องเอาไปเลี้ยงก็ได้ลูกคนออกมาก็สามารถส่งจดเป็น F3 ได้เนาะพี่นั่นเนาะ
ครับผม
หลายไปได้ครับพี่นั่นครับพี่น้องมักน้ำ
59,000ครับผม
59,000ครับพี่น้อง3ตัวงวดหลักหาครับพี่น้อง
เปิดโปรเลยครับคลิปนี้ครับ
3ตัว เอาราคานี้ว่าเป็นราคาสุดท้ายครับพี่น้องให้พี่น้องมาต่อเอาขั้นมักอย่างไรน้ำเพลินไปเลี้ยงกับมาต่อรองราคานะครับมาพูดมาคุยผ่านมาทาง ขอนแก่นกับมาเบิ้งตัวกิงก้อนก็ได้หรือเบิ้งคลิปแล้วว่าที่อธิบายได้เข้าใจแล้วนะครับผมเชื่อถือในการนำเสนอของว่าที่ก็ จองได้เลยครับพี่น้องจับจองมาเลยนะครับคุณภาพที่อันนั้นฟาร์มพี่น้องไม่ต้องกังวลผมการันตีให้อีกหนึ่งเสียง บ่มีคดมีโกงบ่มีต้มมีตัวครับพี่น้องหลายท่านก็การซื้อออนไลน์ทุกท่านก็อาจจะเคย หรือว่าเคยโดนโกงมาแล้วนะครับไม่ต้องกังวลครับพี่น้องคอกนี้ผมการันตีให้ 100% งัวหอดคอหอดฟาร์มแบบ VIP แน่นอน เอา59,000เนาะ
ครับผม
3ตัวนะครับผมตัวแรก55,000 55,000นะครับตัวนี้59,000ยก3ไปเลยก็ได้ครับพี่น้องนะครับยก3ไปเลยก็ได้นะครับราคาลดได้อีกแล้วพี่นั่นเนาะ
ครับลดได้อีกครับผม
ลดได้อีกครับพี่น้องนะครับ3ตัวผ่านไปเอาขยับ คุณภาพขึ้นมาอีกนะครับผมคุณภาพตามราคาไปซื้อของอยู่ห้างไปซื้อของอยู่ร้านค้าตลาดนัดคุณภาพตามราคาครับพี่น้องนะครับขยับเกรดขึ้นมาอีกตัวนี้เป็น F1 แต่ว่าผมเบิ่งจากเกรดของเลือดของโครงสร้างงัวแล้ว ผมบอกเลยว่าเอาไปจูงเข้าสนามประกวดนะครับผม ยืนย่างจูงคู่กันไปกับเลือดร้อยนี่ผมว่าคู่นี่บ่แพ้ครับพี่น้องบ่แพ้เลยเรื่องของ สิ่งที่เห็นอยู่ตอนนี้นะครับจุดเด่นของเพิ่นถ้าให้ผม ลองวิเคราะห์คร่าวๆพี่น้องฟังเรื่องความยาวของลำโตซึ่งเป็น เฟรมกำลังนิยมก็คือให้งัวมีลำโตยาวเส้นหลังยาว ส่วนที่แพงที่สุดของงัวก็คือเนื้อสันเนาะพี่นั่นเนาะ
ครับผม
เข้าไปซื้อเนื้องัวเนื้อสันเบิดก้อนหมูแน่นอนส่วนที่อร่อยแล้วก็แพงคือเนื้อสันฉะนั้นแม่บอกแม่พันธุ์ต้องสันยาวๆครับพี่น้องสันยาวๆนะครับแล้วก็ได้เนื้อความลึกของลำโต แล้วก็เนื้อท้ายนะครับเนื้อท้ายหลายๆนี่จังคูนี่ครับพี่น้องผมให้เบิ่งเทียบกันสักก่อนจะมาฟังรายละเอียดแต่ละโตนะครับอันนี้คือเนื้อท้ายนะครับยังเตือนมาอีกนะพี่น้องยังเป็นงัวสาวอยู่ขั้นได้ลูกหนึ่งลูกสองแหงที่ใหญ่ยาวหนากว่านี้อีกครับพี่น้องขนาดสาวหน่อยยังขนาดนี้นะครับเอาคู่นี้ส่วนสูงกับวัดเรียบร้อยกับพอๆกันเนาะ
ครับ145ครับนี่ครับ145ครับผม
145 นะพี่น้องคู่นี้อายุซ้ำกันบ่
อายุซ้ำกันครับ15สิเข้า16 เดือนครับผม
อายุ15ที่เข้า16 เดือน
ครับผม
นะครับผม เอาเรื่องมาฟังกันจังไรแต่ละตัวเป็นลูกพ่อใดบาทที่นี่
ตัวนี้เป็นลูก
นะครับ
KF68 ครับผม
ตัวแรกนี่ KF68 เนาะ
ครับผม KF68 ครับผม
อันนี้ เจ้ากาเลต KF68 ผู้ได้ผสมไว้แล้วกับเบิ้งเป็นแม่บอกแบบพันเบิ้งเป็นต้นแบบไว้ บอกนี่เลยครับพี่น้อง KF68 นะครับเกิดจากแม่ลูกผสมบรามันเนาะพี่นั่นเนาะ
ครับผม
เอาลูกออกมาแต่ว่าเพิ่นเอามาจดสตาร์ที่ F1 ซะก่อนนะครับก็ถือว่าเป็นการพัฒนาพันธุกรรม ตัวนี้ยาวด้วยครับพี่น้องผมบอกตรงเลยครับพี่น้องไม่เห็นตัวจริงเบิ้งในกล่องบางทีมุมกล่องผมอาจจะไม่ค่อยชัดปานใดนะครับแต่ผมให้เบิ้งเส้นหลังชัดๆเลยแม่นี่นะครับ
หามล่ำๆครับ
แล้วก็เชื่องพร้อมนะครับหางลาม คอขาหลังดีนี่คือผลงานเจ้า KF68 นะครับผมชีดดีนะครับ ลำโตยาวถูนาก็ดีทั้งคู เอาฟังราคาแม่แรกในบาทที่นี่
ตัวนี้เปิดอยู่89,000ครับผม
89,000ต่อรองได้ครับพี่น้อง
ครับผม
เอาโทรมาก่อนได้ก่อนครับพี่น้องลูกสาวกาเลต KF68 นะครับตัวคู่กันนี่ลูกพอได้ครับ
ลูก CY096 ครับ
ตัวนี้ลูก CY096 ครับพี่น้องเอาให้ยืนเบิ้งเทียบกันคู่นี่
ครับผม
เอาตัว CY096 สีก็จะเข้มกว่ากันนิดเดียวถ้านับเป็นเปอร์เซ็นต์ก็บ่เกิน 2% ครับพี่น้อง แต่ว่า CY096 ก็ ลำยาวดีคือกันครับพี่น้องนี่คือพิมพ์นิยมนะครับเกิดจากแม่บล็อกเป็นสำคัญหลายท่านว่าเพิ่นผสมจังไดลูกเพิ่นคือมีแต่ตัวงามๆนะครับเรื่องแม่บล็อกนี่เนาะพี่นั่นเนาะ
ครับผม
เขาต้องหาแม่บล็อกที่ดี
แม่บอกที่สวยที่ใหญ่ครับ
เอา แล้วก็ไปบวกกับน้ำเชื้อพ่อพันธุ์นะครับผมขนับกับประมาณ 60 40 หรือ 30 70นะครับเอาพอพันธุ์ก็จะไปจาก 30-40% ในการปรับปรุงพันธุ์ที่เหลือเป็นแม่บล็อกเป็นหลักเลยครับพี่น้องผมถึงพูดบ่อยๆในเรื่องของคำว่าแม่บล็อกนะครับควรจะเลือกแบบใดนะครับแม่นี่ได้ยาวนะครับทั้งคู่นะครับแต่ว่าตัว CY ก็นะครับได้ลึกกว่ากันอีกประมาณจาก 3-4% นะครับ 3-4% นะครับตัวนี้ CY 096 ราคาได้พี่นั่น
89,000ทำกันครับผม
ซ้ำกันครับพี่น้องคู่นี้ที่ผมพยายามจะเว้าเทียบกันเพราะว่าราคาคู่นี้ราคาซ้ำกันเด้อพี่น้องพี่เอาอยู่ที่ว่าพี่น้องมักพันธุกรรมของกาเลต K68 หรือมักพันธุกรรมของ CY 096ครับพี่น้องราคาซ้ำกันคือ 80,000 กับอีก 9,000 บาทราคาต่อรองได้ เอานะครับผมคอมเมนต์มาใต้คลิปได้ด้วยครับพี่น้องเห็นคู่นี้แล้วนะครับผมเองก็อยากให้พี่น้องช่วยผมวิเคราะห์จักหน่อยว่าผมเองวิเคราะห์ถูกหรือผิดหรือผมมองใดตกหรือว่าบ่ชัดเจนนะครับมาช่วยกันวิเคราะห์สาวหน่อย F1 คู่นี้เป็น F1 ทั้งคู่ด้วยครับพี่น้องเบอร์14กับเบอร์17ตัวนี้เป็น F1 ทั้งคู่นะครับเห็นความแตกต่างมองใดจากคู่นี้นะครับผมพยายามจะไทยเห็นชัดเจนเข้ามาซอยกันวิเคราะห์คอมเมนต์แต่ขันผู้มักนะครับผมอยากจะได้ฝ่าโทษด้วยครับพี่น้องนะครับแต่ว่าผู้เบิ้งง่วงงามนะครับผมได้เบิ้งได้งามก็มีความสุขมากขอพี่นั่นย่ำใดก็มีความสุขได้เบิ้งง่วงงามนะพี่นั่นเนาะ
ครับผม
นะครับเอาบ่ได้ซื้อน้ำเพลินได้เบิ้งงามๆก็ดีใจแล้วแต่ผู้ใดกำลังหาให้เฝ้าครับพี่น้องเฝ้าโทรมาของดีแบบนี้มันมีมา บ่อยๆครับพี่น้องใหญ่ยาวจูงแข่งกับเลือดลอยผมว่าบ่แพ้นะครับผมก็ไปสนามประกวดดูนะครับผมจะหูเลยว่าถ้านับจาก F1 พันธุกรรมโครงสร้างดีขนาดนี้บ่ผิดหวังแน่นอน ซึ่งราคาบ่ฮอดแสนนะครับสมัยตะกี้นะผมบอกแล้วว่าช่วงโควิดคู่นี่นะครับผมว่าไล่ละ130,000 140,000เป็นอย่างต่ำครับพี่น้อง130,000ถึง140,000เป็นอย่างต่ำในช่วง นับย้อนหลังไปเมื่อปีหรือ2ปีที่แล้วครับพี่น้อง นะครับแต่ว่าหลายท่านก็เก็บช่วงนั้นก็ตอนนี้ก็น่าจะตกลูกตกเต่าไปแล้วนะครับแต่ช่วงนี้ก็ คือว่าเนาะนะครับผมงัวเริ่มออกจากตลาดสู่ตลาดหลายเนาะนะครับผมเฮากับมีพันธุกรรมดีๆแบบนี้พี่น้องว่าสมัยตะกี้คือหายากแท้เพราะว่าตะกี้ว่าเนี่ยไม่ค่อยมีคนเลี้ยงหลายนะพี่นั่น
ครับผมแม่นครับ แม่นครับบ่มีคนเลี้ยงหลายครับ
ถามผู้เพิ่นเลี้ยงมาก่อนเพิ่นก็ฮู้ว่าแตะก่อนนี่หายากได้แบบนี้ซุมื้อนี่ก็เริ่มหาบ่ยากปานใดนะครับเพราะว่าบ้านเฮาก็ผสมหลอดไปหลายนะครับผม ก็พันธุกรรมดีๆก็เริ่มออกมานี่คือการพัฒนาครับพี่น้องนี่ความแตกต่างของการพัฒนางัวนะครับหลายท่านว่ามันคำว่าพัฒนามันถึงเป็นรูปแบบใดขยับมาหาใส่ใหญ่เอาแบบแม่ทองนะครับตัวนี้ F2 นะพี่นั่นเนาะ
ตัวนี้ F2 ครับผม
ตัวนี้ F2 ครับพี่น้องลูกที่ไหนค่าทองครับ
ลูกที่2ครับผม
2ค่าทองเนาะส่วนสูงร้อยเท่าไหร่ครับ
ส่วนสูง148ครับ
148นะครับผมตัวนี้
เป็นลูกของ SK 520ครับตัวนี้ครับ F2 ครับ
ลูกสาว HK 520
แม่นครับ
นะครับกับพันธุกรรม
มี
ตำนานงัวแดงของโชคดุลิมิตฟาร์มอีกหนึ่งพอครับพี่น้อง เอาตอนนี้ทองก็พอได้ครับ
ทองกับ KFC เก่าแยกเพศครับ
เอานะครับผมแบรนด์ WD นะครับลูก SK 520 F2 ลูกของเพิ่นออกมากะ ทรงจดเป็น F3 ได้ครับพี่น้องนะครับเป็นลูกของ KF49 นะครับพันธุกรรมของ KF นะครับอัลเฟรดนะครับผม17ด้วยครับพี่น้อง KFC 9นะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งพอพันธุ์นะครับตะกี้เกิดสังกัดยูวิเลฟาร์มตัวนี้ย้ายไปอยู่กับศูนย์น้ำเชื้อทำเนียบฟาร์มไทยครับพี่น้อง อีกหนึ่งพอพันธุ์เจ้า KFC 9พันธุกรรมดีๆ นะครับในท้องเพิ่นประกันให้จักเดือนครับ
กัน6 เดือนครับผม
6 เดือนงวดทองอยู่นี่ตัวทองแบบไหน
ตัวท้องอุลตราซาวด์ครับผม
มีคลิปเนาะ
มีคลิปให้เรียบร้อยครับ
เอามีคลิปอันตราซาวด์ให้เรียบร้อย
ครับผมรับประกันให้เรียบร้อยครับผม
เอาไผบ่แน่ใจตรวจซ้ำก็ได้แต่ผมบอกเลยว่าคุณภาพที่อันนั้นฟาร์มรับผิดชอบทุกกรณีครับพี่น้องนะครับในเรื่องของการรับประกันบ่ต้องห่วงครับทองคือทองจริงแน่นอน
ครับผม
นะครับ F2 หลายไปเลยครับขั้นพี่น้องบางน้ำจะได้ไปเลี้ยงแม่ทอง
ตัวนี้เปิดไป125,000ครับ
125,000นะครับราคาตั้งจากสาวน้อยเพราะว่า1เพิ่นติดทองแล้วนะ2ก็คือ <laughs> ที่สิ่งพี่น้องจะได้ก็คือบ่ต้องเลี้ยงอีกหลายเดือนเพราะว่าติดทองเรียบร้อยบ่ต้องไปจับสัตว์บ่ต้องไปหาหมอผสมบ่ต้องไปเลือกพ่อพันธุ์เพิ่นเลือกมาให้เรียบร้อยแล้วก็ตรวจท้องเศร้ามาให้เรียบร้อยประกันท้องให้ที่เหลือมันเจียวหญ้าให้อาหารจักหน่อยที่เหลือก็เตรียมรับนะครับผมงัวหน่อยนะครับไปเลี้ยงยางน้ำกลนแม่เลยครับพี่น้องอันนี้คือข้อดีราคาก็บวกไปตามคุณภาพครับพี่น้องเอาตัวสุดท้ายเข้ามาที่นี่นะครับผมตัวสุดท้ายในคลิปนี้แล้วนะครับเอาของดีของใหญ่ไว้ท้ายคลิปครับพี่น้องตัวนี้มี150เท่าไหร่ครับ
ตัวนี้สูง160ครับพี่
สูง160ประกันให้ได้ครับพี่น้อง
ประกันเลยครับประกันความสูงให้เลยครับตัวนี้
เอา สูง 160ประกันส่วนสูงให้
ครับ
นะครับลูกสาวพ่อไหนครับตัวนี้
ตัวนี้บ่มีสายครับผมบ่ได้
เอาตัวนี้บ่ฮู้
ครับผม
เอาเบียงถ่ายไปทางหูนะเพียงนั่นนะครับ เอานะครับตัวนี้ลูกสาว พอได้บ่หูสายครับพี่น้อง ตัวนี้ให้ใส่ตาตัดเอาครับพี่น้องตัดสินกันเลยนะครับผม
ตัดสินกันเลยครับ
เอาสายตาตัดสินว่าพี่น้องมักหรือบ่มักนะครับโครงสร้างใหญ่สิสูง160เด้อพี่น้องย้ำอีกรอบนึงโครงสร้างสูง160เป็นงัวสาวหรือเคยมีลูกมาแล้วบาดนี้
ว่าลูกสองครับผมในท้องนี่ครับ
เอาลูกสองในท้องเนาะ
ครับผม
พอได้อยู่ครับพี่อันนั้น
ท้องพ่อท้องวิโก้แยกเพศครับผม
วิโก้แยกเพศเนาะนะครับเอาท้องวิโก้แยกเพศครับพี่น้อง
ครับผม
นะครับจักเดือนแล้วในท้อง
สิเข้า3 เดือนแล้วครับผมมีคลิปตรวจอุลตราซาวด์เรียบร้อยครับผม
เข่า3 เดือนเนาะ ตรวจเศร้าเรียบร้อยเข่า 3เดือนแล้วครับพี่น้องนะครับตัวนี้ปลายหูเพียงปากนะครับผมโครงสร้างสูงใหญ่นะครับเอาแม่ของเพิ่นอาจจะมาทางสายกระทบนะครับพี่น้องอาจจะมาสร้างสายบาดเท้าเอิญส่งลูกกระทบจักหน่อยปลายหูก็จะเพียงปากพอดี
ครับผม ครับผม
แต่ว่าเรื่องนิสัยนี่เชื่องแล้วหัวโลนธรรมชาติย้ำอีกรอบนึงครับพี่น้องหัวโลนธรรมชาตินะครับก็คือบ่มีเขาตั้งแต่กำเนิดหลายท่านว่าได้งัวน้อยแล้วบ่อยากให้หมอมาเฮ็ดเขาแม่บอกเกรดนี่คือลูกออกมาบ่ต้องเฮ็ดเขาครับพี่น้องหัวโลนมาแต่เกิดแน่นอนนะครับผม เอามาเบิ่งฐานหลังจักหน่อยขอขาหลัง นะครับแล้วก็ชีดนะครับนี่ขาหลังขอขาหลังใหญ่ดีนะครับแล้วก็ชีดกระชับดี ขันเสนในสามประกวดชีดแบบนี้ก็ถือว่า ผ่านตากรรมการแล้วก็ถือว่าผ่านเกรดเลยครับพี่น้องนะครับ ในคลาสกับส่วนมากกันเบิ้งชีดเบิ้ง พี่น้องว่าเอามาเกี่ยวยังกับชีดนะครับผมถ้าเป็นงัว ส่วนมากกับชีดสวยๆเวลายางในแปลงนะครับเอาความรู้มาแทรกจักหน่อยครับพี่น้องยางในแปลงแล้วปลายหญ้ามันสิบ่เกี่ยวสะดือครับพี่น้องหลายท่านว่าปลายหญ้าเกี่ยวสะดือสะดืออักเสบด้วยพี่น้องอย่าลืมนะครับ คือธรรมชาติของงัวเมืองนอกเขาก็ตัดสินกันละเอียดกว่าเฮามองละเอียดกว่าเฮาครับพี่น้องแต่บ้านเฮาขอให้แต่แดงก็มักแล้วเนาะพี่นะ
ครับแม่นครับ
ขอแต่ว่าแดงก็มักแล้วอันลึกเป็นจังไดก็บ่ได้สนใจนะครับผมความลึกแล้วก็เรื่องเต้านมเนาะพี่นั่นเนาะ
แม่นครับ ครับ
นะครับเต้านมก็ดีบ่มีติงเนาะพี่เนาะ
ผมมีติ่งครับนุ่มยังน้อยๆครับเป็นคือกับงัวสาวเลยครับ
เอานะครับ เอานะครับลูกสองในทอง
แม่นครับ
ฟังราคาในพี่นั่นบัดนี้หลาย
ตัวนี้เปิดไว้115,000ครับ
115,000
แม่นครับผม
ทองกับเจ้า
วีโก้แยกเพศครับผม
วิโก้ แยกเพศครับพี่น้อง 75% ไฮเฟอร์พัด 75% นะครับอันนี้ก็พอพันของโชคเรื่องลิมิตฟาร์มคือกันนะครับตัวนี้พอได้ตี F เนาะ
บริตีเอฟครับผม
เอาพี่น้องเอาแม่นี่ไปสตาร์ท F1 ลูกเพิ่นกับจด F2 เลยล่ะพี่น้องนะครับผมไผอยากได้ใส่ใหญ่นะครับถือเงินแสนมาขอ150 160แม่นี่ตอบโจทย์ได้ครับพี่น้องโทรก่อนได้ก่อนครับใส่ใหญ่ใส่ยักษ์นะครับไปเบิ้งจนหอดท้ายคลิปก็จะเห็นของดีแล้วพี่น้องนะครับผมเอาไล่ไปตอนหลังไปแต่ละโตนะครับตัวนี้เท่าไหร่ก็ครับพี่นั่น
115,000ครับ
115,000ทองวิโก้แยกเพศนะครับตัวนี้ F2 นะครับผมทองกับ
KFC เก่าครับแยกเพศครับ
KFC เก้าหลายไปได้ก็ครับ
ตัวนี้125,000ครับผม
125,000ครับพี่น้องตัวนี้เป็น
ลูก ครับผม
F2 นะพี่น้องทรงจด
ลูกออกมาก็จะเป็น F3 แล้วครับ
เป็น F2 นะครับราคาก็นะครับตามใบ F นั่นแหละพี่น้องนะครับผมหรือมักลูก
ครับผม
CY 096 89,000นะครับแดงเข้มยาวๆเลยลูก KF68 ครับพี่น้องง่วงงามคูครับพี่น้องมาเอายกคูไปเลยก็ได้ราคามาต่อกับเพิ่นเอาผมบอกเลยว่าราคานี่
ยืนชิดสวยเลยครับ
นะครับเป็นราคาห้องไว้ให้พี่น้องมาคุยเอาเรื่องการขนส่งภาคอีสานส่งฟรีจังหวัดนาคอกครับพี่น้องนะครับผมหรือมักอันนี้ก็ลูกของ
CY096 ครับผม
CY096กันนะครับ
ครับผม
59,000ครับพี่น้องนะครับตัวนี้55,000ตัวนี้55,000นะครับเบิ้งคลิปแล้วยังบ่จุใจนะครับสตาร์ทรถมาได้ครับพี่น้องอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นนะครับเบอร์โทรเบอร์ได้ครับพี่
ครับผม 0615389990 ครับ
add ไลน์เบอร์นี้เนาะ
ID ไลน์กับ 0615389990 ครับผม
ครับผม Facebook ค่ะจะไปติดตามความเคลื่อนไหวข่าวสารหามีตัวใหม่ๆเข้ามาหรือว่านะครับอยากจะได้เบิ้งคลิปหรือว่าเบิ้งภาพเพิ่มก็ add ทั้งเฟซแล้วก็ add ทั้งไลน์เข้ามาเนาะ
ครับผม
Facebook ชื่อว่าไงก็ครับ
ซื้ออนันต์ฟาร์มครับผม
อานันต์ฟาร์ม
ครับผม
นะครับปักหมุดมาที่คอกของพี่มาบ้านไหนครับ
บ้านสมเปือยตำบลบึงเนียมอำเภอเมืองจังหวัดขอนแก่นครับผม
เอานะครับผมที่อนันต์ฟาร์มของดีมีคุณภาพมาแต่ละ EP บ่ผิดหวังครับพี่น้อง นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้บ่าววาที่จังน้อยด้วยครับพี่น้องเป็นกำลังใจให้คอกพี่อนันต์จังน้อยนะครับมักเบิ้งง่วงงามบ่าววาที่ก็สิพามาคอกเพิ่นดูผู้บ่ได้นำเพิ่นไปเลี้ยงเบิ้งงามๆเบิ้งพ่อได้เป็นกำลังใจครับคนเลี้ยงงัวอยู่คอกอยู่ฟาร์มพี่น้องมีสวยๆจังไดก็ทักทายบ่าววาที่มาได้ครับพี่น้องเดี๋ยวมาเป็นสื่อกลางให้เบิ้งงามๆเหมือนพ่อพี่อนันต์แบบนี้แหละครับพี่น้องนะครับผู้คนบ่ได้ขายอยากโชว์ก็โทรมาได้ครับพี่น้องนะครับแต่ว่าขันไผมีพ่อแบ่งปันกันไปเลี้ยงครับพี่น้องหลายท่านว่านะครับเพิ่นเลี้ยงงัวแล้วเพิ่นคือมาขายขั้นบ่ขายก็บ่ได้เงินไปกินไปใส่ครับพี่น้องเลี้ยงแต่งัวนะครับผมบ่ขายออกจากเทือนะครับสิเอารายได้จากไสมากินข้าวกินปลาครับพี่น้อง เอาครับผมหลายท่านก็ถามนะครับว่าเพิ่นเลี้ยงงัวนะครับผมเพิ่นเป็นหยังคือมาขายนะครับผมนะครับกะเลี้ยงไว้โตแบ่งออกไปนะครับขั้นบ่มีรายได้เข้ามาลูกเต้าไปโรงเรียนสิอยู่สิกินผู้เลี้ยงงัวเพิ่นก็ต้องมีรายได้นะครับหมุนเวียนกันไปนะครับโตเป็นแม่บอกยืนคอกไว้ก็มีขั้นพี่น้องหวงตัวใดให้ลูกดีก็เก็บไว้แต่ว่าลูกเพิ่นออกมาก็บ่ต้องหวงครับพี่น้องปล่อยออกมาแบ่งให้พี่น้องเข้าไปต่อยอดบ้านเฮาสิได้มีพันธุกรรมดีๆนะครับของดีอย่าหวงไว้ครับพี่น้องนะครับผมมีพระดีเพิ่นกับบูชาแบ่งกันไปนั่นแหละพี่น้องนะครับผมพ่อได้ไปเป็นนะครับขวัญถุงพ่อได้ไปเป็นทุนร่อนให้ผู้อื่นได้ต่อยอดกันไปประเทศไทยบ้านเฮาสิได้มีงัวพันธุกรรมดีๆเต็มบ้านเต็มเมืองส่งออกขายเมืองนอกครับพี่น้องตอนนี้นะครับความต้องการบ้านเฮานะครับผมก็ถือว่ายังบ่ทันได้เพียงพอค่ะที่ส่งออกนอกต้องรออีกจักปี2ปีให้มันมีลูกเต่าออกมาหลายๆครับพี่น้องนะครับขบวนรถไฟข้ามไปประเทศ เอาครับผมบ้านเฮานะครับ เวลางัวแม่บอกแม่พันธุ์หลายๆนะครับผมเฮาก็สามารถส่งออกไปเมืองนอกได้ครับพี่น้องนะครับผมกับขบวนรถไฟข้ามจีนก็สิเฮ็ดข้ามมาไทยแล้วนะครับเดี๋ยวรอรัฐบาลเพิ่นเปิดโอกาสให้เฮาได้ส่งออกนะครับหรือว่ามีขบวนรถไฟที่จะข้ามส่งนะครับผม แม่ปอกแม่พันธุ์หรือว่าส่งเนื้อข้ามไปเมืองจีนนะครับตลาดยังกว้างครับพี่น้องเลี้ยงงัวเลี้ยงไว้นะครับผมในเมืองไทยก็ยังพอแบ่งปันซื้อขายกันได้นะครับผมสร้างเป็นอาชีพเลยนะพี่นั่นเนาะ
ครับผม
นะครับเป็นอาชีพเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียได้ครับพี่น้องนะครับผมกับหลายท่านกำลังมองหาอาชีพเสริมครับพี่น้องนะครับเลี้ยงงัวก็ได้หรืออยากเฮ็ดเป็นอาชีพหลักแบบพี่นั่นก็เฮ็ดได้ครับพี่น้องนะครับผมโทรมาปรึกษาพี่เพิ่นได้นะครับตามเบอร์โทรที่ขึ้นให้สำหรับวันนี้ผมว่าที่ก็ขอบคุณทุกการติดตามอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ทีมงานลูกข้าวเหนียวเสียงอีสานให้บ่าวว่าที่น้อยได้ครับพี่น้องสำหรับวันนี้ ฝากไว้ครับ ของดีมีคุณภาพวัวดีนะครับผมเกรด A ที่คอกพี่อนันต์ราคานะครับผมต่อรองได้หลายครับ ราคาเกษตรกรฮ้องไว้นะครับ มาพูดมาคุยกันแล้วลดให้กันได้อีกหลายนะครับ สำหรับวันนี้จากลาไปทำนี้ขอบคุณพี่น่าหลายครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ